ตรีกายปริทรรศน์ ตอนที่หนึ่ง เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาภาพ จะขอนำธรรมะเรื่อง เหตุใดพุทธภาวะ จึงต้องมีสามพระวรกาย มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง นับเป็นปฐมบทแห่งมหาคัมภีร์ชุดใหม่ ที่เราจะมาทำความเข้าใจในสภาวะแห่งความเป็นพุทธะ อันเป็นเป้าหมายสูงสุดของการเดินทาง ตลอดการเดินทางของเราในสายมหายาน เราได้พบกับแนวคิดเรื่องพุทธภาวะอยู่เสมอ ตั้งแต่ปรัชญาตถาคตคัน ที่สอนว่าเราทุกคนมีเมล็ดพันธุ์แห่งพุทธะ ไปจนถึงเป้าหมายของพระโพธิสัตว์ ที่มุ่งมั่นบำเพ็ญบารมีเพื่อบรรลุถึงพุทธภาวะ แต่คำถามที่สำคัญก็คือ แล้วพุทธภาวะที่สมบูรณ์พร้อมนั้น คืออะไร และมีลักษณะเป็นเช่นไรสำหรับฝ่ายเถรวาท ภาพของพระพุทธองค์ คือพระศาสดาองค์ประวัติศาสตร์ ผู้ตรัสรู้และดับขันธปรินิพพานไปแล้ว แต่สำหรับมหายาน มุมมองนั้นกว้างใหญ่และซับซ้อนกว่านั้นมาก มหายานได้เสนอหลักคำสอนที่ลึกซึ้ง เพื่ออธิบายสภาวะแห่งความเป็นพุทธะ หลักคำสอนนั้นคือ ตรีกาย อันหมายถึง พระวรกายทั้งสามของพระพุทธเจ้า แล้วเหตุใดจึงต้องมีถึงสามพระวรกาย ก็เพราะว่าพุทธภาวะนั้นเป็นสภาวะที่ลึกซึ้ง จนมิอาจอธิบายด้วยแง่มุมเพียงด้านเดียว การอธิบายด้วยพระวรกายทั้งสามจึงเป็นดั่งปริซึม ที่ช่วยให้เราสามารถมองเห็นแสงสีขาวแห่งพุทธภาวะ แยกออกเป็นแถบสีสามแถบ ที่แตกต่างกัน แต่ก็ล้วนมาจากแหล่งกำเนิดเดียวกัน พระวรกายทั้งสาม คือคำตอบต่อคำถามที่ว่า พระพุทธองค์ทรงดำรงอยู่ในสภาวะใด ทรงแสดงธรรมแก่ใคร และทรงปรากฏพระองค์ในโลกนี้ได้อย่างไร พระวรกายแรกคือธรรมกาย หรือพระธรรมกาย นี่คือระดับของสัจธรรมสูงสุด เป็นแก่นแท้ของพุทธภาวะ เป็นสภาวะที่ไร้รูปร่าง ไร้การเกิดดับ เป็นหนึ่งเดียวกับศูนยตา เป็นสัจธรรมที่ครอบคลุมทั่วทั้งจักรวาล ธรรมกายคือคำตอบต่อคำถามที่ว่า เนื้อแท้ของพระพุทธเจ้าคืออะไร เปรียบประดุจดวงอาทิตย์ที่เป็นแหล่งพลังงานทั้งมวล พระวรกายที่สอง คือสัมโภคกาย หรือพระสัมโภคกาย นี่คือระดับของพระวรกายทิพย์ เป็นพระวรกายอันรุ่งเรืองงดงาม ที่ปรากฏขึ้นเพื่อแสดงธรรมโปรดเหล่าพระอริยโพธิสัตว์ในดินแดนบริสุทธิ์ สัมโภคกาย คือคำตอบต่อคำถามที่ว่า พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมแก่ผู้มีปัญญาสูงส่งอย่างไร เปรียบประดุจแสงสว่างและความร้อนที่แผ่ออกมาจากดวงอาทิตย์ และพระวรกายที่สามคือนิรมานกาย หรือพระนิรมานกาย นี่คือระดับของพระวรกายแปลง เป็นพระวรกายที่เป็นมนุษย์ ที่ทรงเนรมิตขึ้นด้วยมหากรุณา เพื่อลงมาสั่งสอนสรรพสัตว์ในโลกที่เต็มไปด้วยกิเลส นิรมานกาย คือคำตอบต่อคำถามที่ว่า พระพุทธองค์ทรงปรากฏพระองค์ในโลกมนุษย์ได้อย่างไร เปรียบประดุจลำแสงที่ส่องลงมายังพื้นโลก ดังนั้น หลักคำสอนเรื่องตรีกาย จึงไม่ได้เป็นการสร้างพระพุทธเจ้าขึ้นมาสามพระองค์ หากแต่เป็นการอธิบายมิติทั้งสามของพระพุทธเจ้าองค์เดียวกัน เป็นการแสดงให้เห็นว่า พุทธภาวะนั้น เป็นทั้งสัจธรรมอันเป็นอมตะ คือธรรมกาย เป็นทั้งสภาวะทิพย์อันรุ่งเรือง คือสัมโภคกาย และในขณะเดียวกัน ก็สามารถปรากฏพระองค์ในรูปของมนุษย์ คือนิรมานกาย เพื่อโปรดสรรพสัตว์ได้ นี่คือภาพอันยิ่งใหญ่ ที่แสดงให้เห็นถึงการทำงานร่วมกันของมหาปัญญา และมหากรุณาอย่างสมบูรณ์พร้อม บัดนี้ เราได้เข้าใจแล้วว่า เหตุใดพุทธภาวะจึงต้องมีสามพระวรกาย ในวาระต่อไป เราจะมาเจาะลึกในพระวรกายแรก อันเป็นรากฐานและแก่นแท้ของทุกสิ่ง นั่นคือ ธรรมกาย และเปรียบเทียบให้เห็นว่า แนวคิดนี้มีความเหมือนหรือแตกต่างจากคำว่าพระธรรมในฝ่ายเถรวาทอย่างไร ซึ่งอาตมาภาพจะขอนำมาสาธยายในวาระถัดไป ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร
ตรีกายปริทรรศน์ตอนที่สอง ธรรมกาย สัจธรรมสูงสุดที่อยู่เหนือรูปกาย เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาภาพจะขอนำธรรมะเรื่อง ธรรมกาย สัจธรรมสูงสุดที่อยู่เหนือรูปกาย มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง เพื่อเจาะลึกลงไปในพระวรกายแรก อันเป็นรากฐานและแก่นแท้ของความเป็นพุทธะทั้งปวง เมื่อเราได้เข้าใจแล้วว่า พุทธภาวะนั้นสามารถอธิบายได้ในสามมิติ บัดนี้เราจะมาเริ่มต้นพิจารณาในมิติที่ลึกซึ้ง เป็นนามธรรมและเป็นพื้นฐานที่สุด นั่นคือ ธรรมกาย คำว่าธรรมกายนั้น แปลตรงตัวได้ว่า กายคือธรรม หรือกายแห่งสัจธรรม นี่คือพระวรกายที่แท้จริง เป็นเนื้อแท้และเป็นอมตะภาวะของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ธรรมกายมิใช่กายที่มีรูปร่าง หากแต่คือสภาวะ สภาวะแห่งการตื่นรู้ที่สมบูรณ์ สภาวะที่เป็นหนึ่งเดียวกับสูญญตา และสภาวะที่เป็นเนื้อแท้ของจักรวาล หากจะเปรียบเทียบ ธรรมกายก็คือ มหาสมุทร ส่วนพระพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์ทั้งหลายก็คือ คลื่นที่ปรากฏขึ้นจากมหาสมุทรนั้น แม้คลื่นแต่ละลูกจะมีรูปทรงและขนาดที่แตกต่างกัน แต่เนื้อแท้ของทุกๆคลื่น ก็คือน้ำในมหาสมุทรอันเดียวกัน ฉันใดก็ฉันนั้น พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ แม้จะทรงมีพระนามและปรากฏในโลกธาตุที่แตกต่างกัน แต่เนื้อแท้ของทุกพระองค์ ก็คือธรรมกาย อันเป็นหนึ่งเดียวกัน ธรรมกายจึงเป็นสภาวะที่ไร้การแบ่งแยก ไร้การเกิด และไร้การดับ เป็นอมตะ อยู่เหนือกรอบของเวลาและสถานที่ทั้งปวง เมื่อได้สดับเช่นนี้ ผู้ที่ศึกษาในสายเถรวาทอาจจะเกิดความสงสัยว่า แล้วธรรมกายนี้ แตกต่างอย่างไรจากคำว่า พระธรรมที่เราคุ้นเคย ในฝ่ายเถรวาทนั้น เรากล่าวว่า ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเราตถาคต ซึ่งหมายความว่า การเห็นพระธรรมคือหลักคำสอน และประจักษ์แจ้งในคำสอนนั้น ก็เท่ากับได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ นี่คือความหมายที่ถูกต้องและลึกซึ้ง แต่ในทัศนะของมหายาน ธรรมกายมีความหมายที่กว้างใหญ่ และเป็นภาวะวิทยาหรือ ontological ยิ่งกว่านั้น กล่าวคือ ในฝ่ายเถรวาท พระธรรมคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบ พระธรรมเปรียบเสมือนกฎธรรมชาติที่มีอยู่แล้ว และพระพุทธองค์คือนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ ที่ได้ทรงค้นพบกฎนั้น แล้วนำมาเปิดเผยแก่ชาวโลก แต่สำหรับฝ่ายมหายาน ธรรมกายมิใช่เป็นเพียงสิ่งที่ทรงค้นพบ แต่ธรรมกายคือ องค์พระพุทธเจ้า พระพุทธองค์มิใช่ผู้ค้นพบสัจธรรม แต่พระองค์คือสัจธรรมนั้น ความเป็นพุทธะกับความเป็นสัจธรรมสูงสุดมิได้แยกออกจากกัน หากแต่เป็นสิ่งเดียวกัน นี่คือความแตกต่างในระดับปรัชญาที่ลึกซึ้ง
เถรวาทเน้นภาพของพระพุทธเจ้าในฐานะครูผู้ชี้ทาง ส่วนมหายาน ได้ยกย่องพระพุทธเจ้าให้เป็นหนึ่งเดียวกับสัจธรรม ที่พระองค์ทรงชี้ ธรรมกายจึงมิใช่เป็นเพียงแผนที่ หากแต่เป็นภูมิเทศทั้งหมด เป็นพื้นฐานความเป็นจริงของทุกสรรพสิ่ง ดังนั้น เมื่อเรากล่าวว่า พระพุทธเจ้าทรงมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง เรากำลังกล่าวถึงธรรมกาย เมื่อเรากล่าวว่า สรรพสัตว์ล้วนมีพุทธภาวะ ตถาคตคัน เราก็กำลังกล่าวถึง ศักยภาพที่จะเข้าถึงพระธรรมกาย ที่ซ่อนอยู่ในตัวเราทุกคน ธรรมกาย จึงเป็นทั้งต้นกำเนิด และจุดหมายปลายทางของการเดินทางทั้งหมด แต่ทว่าสัจธรรมอันไร้รูปร่างนี้ เป็นสิ่งที่ยากเกินกว่าที่ปุถุชนจะเข้าใจได้ ด้วยเหตุนี้ พุทธภาวะจึงต้องปรากฏพระองค์ในอีกสองมิติ ที่สามารถสื่อสารและโปรดสรรพสัตว์ได้ ในวาระต่อไป เราจะมาพิจารณาพระวรกายที่สอง คือ สัมโพธกาย พระวรกายทิพย์อันรุ่งเรืองที่ปรากฏแก่เหล่าพระโพธิสัตว์ในแดนบริสุทธิ์ ซึ่งอาตมาภาพจะขอนำมาสาธยายในวาระที่สอง ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร
ตรีกายปริทรรศน์ ตอนที่สาม สัมโภคกาย พระวรกายทิพย์ในแดนพุทธเกษตร เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้อาตมาภาพจะขอนำธรรมะเรื่อง สัมโภคกาย พระวรกายทิพย์ในแดนพุทธเกษตร มาสาธยาย ให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง เพื่อเจาะลึกลงไปในพระวรกายที่สอง อันเป็นสะพานเชื่อมระหว่างสัจธรรมสูงสุดกับโลกแห่งรูปธรรม เมื่อเราได้เข้าใจแล้วว่า ธรรมกายคือสัจธรรมสูงสุดที่ไร้รูปร่าง เปรียบประดุจมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ เราก็จะพบว่า สภาวะอันเป็นนามธรรมเช่นนี้ เป็นสิ่งที่ยากอย่างยิ่ง ที่สรรพสัตว์ผู้ยังคล้องอยู่ในรูปธรรม จะสามารถเข้าถึงหรือสื่อสารด้วยได้ ด้วยเหตุนี้ ด้วยอำนาจแห่งมหากรุณา และผลแห่งการบำเพ็ญบารมีอันยาวนาน พุทธภาวะจึงได้ปรากฏพระองค์ในอีกมิติหนึ่ง ที่มีรูป แต่เป็นรูปทิพย์ พระวรกายในมิตินี้มีชื่อว่า สัมโภคกาย อันหมายถึง พระวรกายแห่งความสุขเกษม หรือกายทิพย์อันเป็นผลแห่งบุญบารมี สัมโภคกาย คือพระวรกายอันรุ่งเรืองงดงาม ประกอบด้วยลักษณะมหาบุรุษ สามสิบสอง ประการ และอนุพยัญชนะ แปดสิบ ประการ อย่างสมบูรณ์พร้อม เป็นพระวรกายที่มิมีวันแก่ มิมีวันเจ็บ และมิมีวันดับ พระวรกายนี้จะปรากฏให้แก่เหล่าพระอริยโพธิสัตว์ ผู้มีภูมิธรรมสูง ได้เข้าเฝ้า และสดับรับฟังพระธรรมเทศนาขั้นสูง ณดินแดนบริสุทธิ์ หรือที่เรียกว่า พุทธเกษตร ดินแดนเหล่านี้เป็นมิติที่ถูกสร้างขึ้น ด้วยอำนาจแห่งมหาปณิธานของพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นๆ เพื่อใช้เป็นมหาวิทยาลัยสำหรับการฝึกฝนพระโพธิสัตว์โดยเฉพาะ ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของพระสัมโภคกาย ที่เราได้เคยสนทนากันมาแล้ว ก็คือ พระอมิตาพุทธะ ผู้ทรงเป็นประธานแห่งสุขาวดีพุทธเกษตรทางตะวันตก พระองค์คือสัมโภคกายที่ปรากฏพระองค์อย่างรุ่งโรจน์เพื่อแสดงธรรมโปรดเหล่าพระโพธิสัตว์ และสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ได้ไปบังเกิดในดินแดนของพระองค์ พระพุทธเจ้าพระองค์อื่นๆ เช่น พระเภสัชยคุรุไวทูลยประภาตะตถาคต พระพุทธเจ้าหมอยา ผู้ทรงเป็นประธานแห่งพุทธเกษตรทางตะวันออก ก็ทรงเป็นสัมโภคกายเช่นเดียวกัน หากเราจะเปรียบเทียบกับฝ่ายเถรวาท แนวคิดเรื่องสัมโภคกายและพุทธเกษตรนี้ไม่มีอยู่โดยตรง แต่ก็อาจจะมีความคล้ายคลึงอยู่บ้าง กับเรื่องราวของเหล่าทวยเทพ ที่อาศัยอยู่ในสวรรค์ชั้นต่างๆ ที่สามารถมาเข้าเฝ้า และฟังธรรมจากพระพุทธองค์ได้
แต่ความแตกต่างที่สำคัญคือ สัมโภคกายนั้น เป็นพระวรกายของพระพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้แล้วโดยสมบูรณ์ และพุทธเกษตร ก็มิใช่สวรรค์ที่เสวยสุขทางโลก หากแต่เป็นดินแดนแห่งการปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะ สัมโภคกาย จึงทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมที่สำคัญยิ่ง ระหว่างธรรมกายอันไร้รูป กับนิรมานกายอันเป็นรูปมนุษย์ กล่าวคือ ธรรมกายอันเป็นนามธรรม ได้แสดงพระองค์ออกมาเป็นสัมโภคกายอันเป็นรูปทิพย์ และสัมโภคกายนี่เองที่เป็นต้นแบบ หรือเป็นพลังงานที่ทรงนิรมานกาย หรือกายมนุษย์ ให้ลงมาปรากฏในโลกเพื่อโปรดสรรพสัตว์ต่อไป ธรรมกายคือ มหาสมุทร สัมโภคกาย คือดวงอาทิตย์ที่ระเหยน้ำจากมหาสมุทรขึ้นไป แล้วก่อตัวเป็นเมฆฝนอันยิ่งใหญ่ นิรมานกายคือ สายฝนที่โปรยปรายลงมาจากเมฆก้อนนั้น เพื่อชโลมผืนดินให้ชุ่มชื้น ดังนั้น พระพุทธเจ้าในภาคสัมโภคกาย จึงทรงเป็นดั่งครูใหญ่ของเหล่าพระโพธิสัตว์ เป็นผู้มอบคำสอนและพลังทางจิตวิญญาณ เพื่อให้พระโพธิสัตว์เหล่านั้นสามารถบำเพ็ญบารมีต่อไป จนกระทั่งสามารถบรรลุพุทธภาวะได้ในที่สุด แต่ทว่าสำหรับสรรพสัตว์ผู้มีกิเลสหนา เช่นพวกเรา การจะเดินทางไปเข้าเฝ้าพระสัมโภคกายนั้น เป็นสิ่งที่ยากอย่างยิ่ง ด้วยมหากรุณาอันไร้ประมาณ พุทธภาวะจึงต้องปรากฏพระองค์ในอีกมิติหนึ่ง ที่ใกล้ชิดและเข้าถึงได้ง่ายที่สุด นั่นคือ นิรมานกาย หรือพระวรกายในภาคมนุษย์ ซึ่งอาตมาภาพจะขอนำมาสาธยายในวาระถัดไป อันเป็นบทอวสานแห่งมหาคัมภีร์ชุดนี้ ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร
ตรีกายปริทรรศน์ตอนที่สี่ นิรมานกาย พระวรกายมนุษย์ สะพานเชื่อมสู่สัจธรรม เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาภาพ จะขอนำธรรมะ เรื่อง นิรมานกาย พระวรกายมนุษย์ สะพานเชื่อมสู่สัจธรรม มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง นับเป็นบทอวสานแห่งมหาคัมภีร์ ที่เราจะมาพิจารณาถึงพระวรกายที่ใกล้ชิด และมีความสำคัญต่อพวกเราชาวโลกมากที่สุด เราได้เดินทางผ่านสภาวะอันลึกซึ้งของธรรมกาย อันเป็นสัจธรรมสูงสุด และได้ชื่นชมความรุ่งเรืองงดงามของสัมโพธิกาย อันเป็นพระวรกายทิพย์ แต่ทั้งสองพระวรกายนั้น ล้วนเป็นสภาวะที่อยู่ไกลเกินกว่าที่ปุถุชนคนธรรมดา ผู้ยังมีกิเลสหนาปัญญาหยาบ จะสามารถเข้าถึงได้โดยง่าย ด้วยเหตุนี้ ด้วยมหากรุณา อันเปรียบประดุจความรักของมารดาต่อบุตร พุทธภาวะจึงต้องปรากฏพระองค์ในอีกมิติหนึ่ง มิติที่สามารถสื่อสาร สัมผัส และดำเนินชีวิตเป็นแบบอย่างให้แก่พวกเราได้ พระวรกายในมิตินี้ มีชื่อว่า นิรมานกาย อันหมายถึง พระวรกายแปลง หรือ กายเนรมิต นิรมานกาย คือพระวรกายที่ปรากฏในรูปของมนุษย์ หรือแม้แต่ในรูปของสัตว์ เพื่อลงมาสั่งสอนและโปรดสรรพสัตว์ในโลกที่เต็มไปด้วยความทุกข์ พระสมณโคดมพุทธเจ้า หรือเจ้าชายสิทธัตถะของเรา ก็คือตัวอย่างอันสมบูรณ์พร้อมที่สุดของพระนิรมานกาย พระองค์ทรงเนรมิตกาย ให้ลงมาจุติในพระครรภ์ของพระนางสิริมหามายา ทรงแสดงให้เห็นถึงการเกิด การแสวงหา การบำเพ็ญเพียร การตรัสรู้ และการประกาศพระศาสนา ตลอดจนการปรินิพพาน เรื่องราวทั้งหมดในพุทธประวัติ คือบทละครอันการตื่นรู้ ที่ทรงแสดงให้เราดู เพื่อให้เราเกิดศรัทธา เกิดความเข้าใจ และเกิดแรงบันดาลใจ ที่จะออกเดินทางตามรอยบาทพระศาสดา นิรมานกาย จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดต่อพวกเรา เพราะทรงเป็นสะพานที่เป็นรูปธรรมที่สุด ที่เชื่อมโยงเราเข้ากับสัจธรรมสูงสุด เราไม่อาจเห็นธรรมกาย เราไม่อาจเข้าเฝ้าสัมโพธิกาย แต่เราสามารถศึกษาคำสอนและจริยาวัตรของนิรมานกายได้ พระธรรมวินัย แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ที่พระองค์ได้ทรงมอบไว้ให้นั้น ก็เปรียบเสมือนลายแทงขุมทรัพย์ ที่พระนิรมานกายได้ทรงวาดไว้ให้ เพื่อนำทางเราไปสู่การค้นพบธรรมกาย ที่ซ่อนอยู่ในใจของเราเอง การปฏิบัติตามคำสอนของนิรมานกาย จึงเป็นหนทางเดียว ที่จะนำเราไปสู่การประจักษ์แจ้งในสัจธรรมสูงสุดได้ เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับฝ่ายเถรวาท เถรวาทให้ความสำคัญสูงสุดกับพระพุทธเจ้าองค์ประวัติศาสตร์ คือพระสมณโคดม ในฐานะของพระศาสดาแต่เพียงพระองค์เดียวในยุคของเรา ซึ่งก็สอดคล้องกับบทบาทของนิรมานกายในฝ่ายมหายานอย่างสมบูรณ์ ความแตกต่างอยู่ตรงที่ว่า เถรวาทมองว่า เมื่อพระองค์ปรินิพพานแล้ว ก็เป็นการดับสิ้นโดยสมบูรณ์ เหลือไว้แต่พระธรรมวินัยเป็นศาสดาแทน แต่มหายานกลับมองว่าการปรินิพพานนั้น เป็นเพียงการสิ้นสุดบทบาทของนิรมานกายในยุคนี้เท่านั้น แต่พุทธภาวะอันเป็นอมตะ คือธรรมกายและสัมโพธิกาย ยังคงดำรงอยู่ และพร้อมที่จะส่งนิรมานกายองค์ใหม่ๆ ลงมาโปรดสรรพสัตว์ในโลกอื่นๆ หรือแม้แต่ในโลกนี้ เมื่อถึงกาลเวลาอันสมควร การเดินทางแห่งตรีกายปริทัศน์ของเรา ก็ได้มาถึงบทอวสานแล้ว เราได้เห็นภาพอันยิ่งใหญ่ของพุทธภาวะ ที่เป็นทั้งสัจธรรมอันไร้รูป เป็นทั้งกายทิพย์อันรุ่งเรือง และเป็นทั้งกายมนุษย์ผู้เปี่ยมด้วยกรุณา นี่คือการทำงานร่วมกันของมหาปัญญา และมหากรุณาอย่างสมบูรณ์พร้อม
บัดนี้ เราได้สำรวจเสาหลักแห่งมหายานมาจนครบถ้วนแล้ว ในวาระต่อไป ตามแผนที่การเดินทางของเรา เราจะย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้น เพื่อสำรวจพระสูตร อันเป็นรากเหง้าของทุกนิกาย ซึ่งอาตมาภาพจะขอนำมาสาธยายในลำดับถัดไป ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร